ให้กดเยอะๆจะได้อารมณ์ดี ไม่มีค่ะที่เดี๋ยวนี้ไม่มีครบรอบแล้วเสียงงมาก
คิวเห็นยังว่ามีวีสามออกมาแล้วอัปเดตดักอะ
ก็เดี๋ยวเขาให้เราไง
ที่ส่งให้
แต่เขาให้เราไงเราบอกได้ซ้ำ แต่ไม่ให้บุ๋มดีกว่าเอาไป
ก็แล้วแต่ มีตังค์ซื้อได้
จ้าจ้าอีชแนลวิ ดูไลผม พี่กอบอมือเซเวอร์ กอบอติดใจตู้ไทยปีนี้แล้วแหละ ไต้หวัน ปึ้ง อุ้ย พี่จุ๋มไปเล่นหมาแบบไอพี่บุ๋มไปเล่นหมาของจุ๋มเร็วน่ารักอยากลุ้น อุ้ย เอาไปแจกในไลฟ์เลย
ไม่แจก
ไม่แจก
อยากได้ secret อะ
พี่เก่งจะตามไปหรอไหนพี่เก่งพี่เก่งมาไหนวะ รอด้วยพี่เก่งมา รอด้วยพี่เก่งขาพี่จุ๋มปวดพี่เก่งเร็ว พี่จุ๋ม
ไม่อะไรมาก
พี่เก่งบอกรอด้วยพี่เก่งขา พี่เก่งขา
พี่เก่งมาเขาเก็บหมดแล้วเมื่อวานคุณบอกเขาไม่ให้
พี่เก่งขา
คิววันไอ้ข้อไหนคะเป็นยังไง
อืม อืมพี่เก่ง ไปไหนกันยะพี่หมูดิ พี่จุ๋มว่าคีบตุ๊กตา นั่น
รัก
มอนชีน่ารักมากเดี๋ยวเอามาแลกกับบุ๋มมาบุ๋มให้แลก
ใจแล้ว
โอ้ย
มือไม้สั่นแน่ถ้าอีเก่งมา
อีเก่งลนละ
คุณหนูว่าจะได้ซีเกตไหมพี่เก่งยังเลย
พี่เก่งอยากได้ secret ไหมคะ น่ารักอ่ะ ไปดูทองดีก่อนนะ
หมดไปพันหนึ่งจุดผมได้แค่สองตัว
น้องดีขึ้นแล้วใช่ปะพี่หมูถามว่าน้องดีขึ้นแล้วใช่ปะ
นะพี่หมูเอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานก็ป่วยค่ะแต่พอไม่ทำงานก็หาย พี่จุ๋มพี่บุ๋มขอพี่บุ๋มบอกให้เอาตัวนี้ไปแลกแลกปะแลกเถอะเนาะ
ไม่ตัวไหน
ดีมูปลอมแลกกับมอนชี
ไม่ได้หรอ
ชีบอกว่าให้เอาตัวนี้มาแลก
พี่ตัวไหน
เพราะชีคีบไม่ได้ไงนี่ไงแลกกับมอนชีแลกไหมทุกคนมาแลกไหมคุ้มไหม
ไหนดูนะมัน
มีแต่น่ารักน่ารักไม่เก่งบอกมีแต่น่ารักมาเยี่ยมบอกเลย
แดก
แลกเนาะ
แดก แดกเลยนะ
จริงหน้ามันเบี้ยว แลกมอนชีพี่บุ๋มแลกหนูแลกกลับไปนี่แล้วนะ หนูเอามอนชีชีพี่บุ๋มมาแล้วเพราะพี่บุ๋มอยากได้ดีโม่
ไม่คิวก็ไม่ได้อยากได้หรอก
แต่อยากแล้วทำไมอ่ะนั้นนั้น
คิวอยากได้คิวก็แบะแรกไปเถอะ
จ้ะ ขอบคุณนะคะที่ให้แลก เป็นพระคุณมากค่ะ
ซาบซึ้งไปด้วยอ่ะขอบคุณเนี้ย
ค่ะ ไม่เคยลืมบุญคุณแก้มบุ๋มหรอกค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าแทงข้างหลังหรือเปล่า
แทงเสมอค่ะ ไม่เคยไม่รู้สึกบ้างหรอ แทงมาตั้งแต่ปีแรกที่เจอกัน ดูหูเลย
ยากมากจุ๋ม
หยุ่มกันละจริงจุ่มพยายามนานมาก พี่เก่งบอกพี่เก่งอันนี้ของแท้แล้วยายจุ่มได้น่ารักมาก เถียงเก่งมาก
ยากมากคุณมารี
ก็ของแท้อะเขาบอก
จุ๋มคิดไปได้ไงอะ
จุ่มปั้มนานมาก แปดร้อยอยู่ตรงนี้อยู่ที่จุ่มแล้ว วิมาแล้วแม่ ด้วยรักและหยุมหัว พี่เก่งต้องเซียนแน่เลยอ่ะ
ร้อนแล้วเนี่ย
จริงๆหนูว่ามาแล้ววิ วิ ลองตีขาครับบอก
เขาบอกว่า ไม่ตี
ตีขาตีขา
มาเล่นเอง
มาเล่นเองค่ะเซตพอย
อืมมาเล่นเอง
อืม หงุดหงิดเนาะ หงุดหงิดจริง อืมพี่ผม ในจุ่มก็มีความพยายามเวอร์อะ
จริง แล้วมันอ่อน
พี่พีทมาแล้วบอกว่ายังเล่นไม่เสร็จ แกก็วีนกันเกิน
คนในไลฟ์บอกว่าให้เล่นยังไงหนูเลยบอกว่ามาเล่นเอง พี่พีทว่าหนูบอกถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
ยกยก ยกตรงก้นขึ้นค่ะมาเล่นเอง
มาเล่นเอง เก่งมาเล่นเอง
พี่เก่งอะมาเล่นเองเร็วๆ
เก่งมันนะ
อุ้ย
เวลาเห็นเขาคีบเองเห็นคีบกันไม่เห็นได้เลย
ยกตรงก้นขึ้นพี่พีชหิวข้าวแล้วจ้า
อดทน
บุ๋มป่วยบุ๋มยังอดทนเลย
หนูป่วยหนูยังอดทนเลย
โอ้ย มันสะบัดออกใช่เป็นตู้แบบนั้น พี่บุ๋มต้องไปแลกเพิ่มแน่เลยอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
พีคงไม่แลกหรอก
จริงๆพีชจะกินกระบาลละ ทำไมยิ่งคีบยิ่งไกลมันเป็นขาแบบขาดีดอ่ะ อุ้ยมาแล้วสไลด์มาแล้วเอาท่าเมื่อกี้อีกคุณแม่ จะได้สไลด์ลงมามา
เราแลกเองสิอย่างนั้นอะ
คุณแม่คุณแม่เราแล้ว มันอ้าปากรอพี่บุ๋มแล้วมันเตรียมจะงับแล้ว จิกหน้ามันมาสิ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
วัดหน้านะคะ พันล่านะคะ
จะหมดแล้วว่าพันหนึ่งอ่ะ สามพันอ่ะ
ความสุขมันซื้อกันไม่ได้นึกออกปะอะดรีนาลีนมันหาซื้อได้ที่ไหน
ไป
แล้วมันคิดอยู่ที่เดิมอะ
จริงๆคุณแม่ตั้งใจหน่อยดิ
ก็พีทรอกินข้าวแล้วอะ
เอาให้มาดีๆเร็วๆ หมาหงายท้องแล้วเนี่ยเออให้มันงับหัวหน่อยละ โอ้ย
เยอะไป โอ้โห
สไลด์ลงมาให้หน่อย นี่ผมมันดีดไปไกลกว่าเดิมไงเปรต เปรถ
พี่พีทยืนไปได้นี่เลยอ่ะเจ้าที่เลยอ่ะ
อุ้ยกดจะได้ก็ได้เป็นไรอ่ะ เอาตัวเอาตัวนั้นอีกที่เราเล่นกันมา
มันไกลไปอ่ะ
เอาแล้วบทจะได้ก็ได้งงปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะอ่ะมาท่าเดิมแล้ว มันมันแอนตูดให้ผมแล้วไป
อ๋อตัวนี้มันเล็กกว่าแต่มันตัวเล็กไม่เท่ากัน
หน้า อ่ะหรอแล้วบอกแล้วมันหลองผูกแล้วทูยังไงมันไม่เล่าทู่เราคุณอ่ะ
มันอาจจะมีหลายไซส์ทำไมต้องเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเป็นไรเอ่ย
เอา
นี่น่ารักอ่ะ
เออทำไมหอยผมตัวเล็กซ่า ไม่ลิงจุงหรอก บทจะได้เฉยหน้าเหนือฉันเวอร์แรงอำนาจพี่พี
อย่ากดดันได้ไหมอ่ะ
พี่แพ้ไหมใส่ใหม่ต้องรอด อุ้ยมอนชิมอนชิชิตีพ่อตีแม่มือใหญ่มากเพิ่งเห็น มอนชิตีพ่อตีแม่มือใหญ่ มือใหญ่มาก หมดละ เอา
ว้าย
เอา
อุ้ยพี่ พี่เหลือเหรียญเดียวอ่ะ
ก็เหรียญเนี้ยได้ ก็ทำให้มันได้สิ
พี่
ก็แค่เนี้ยมา เห็นไหมล่ะ อ้อนผู้ชายอยู่ได้ อุ้ยของบุ๋มคนเดียวเยอะมาก สามพันบาท
อุ้ย
แต่ของของพี่จุ๋มทรงน่ารักกว่าของบุ๋มตัวเล็ก
เหมือนกันอยู่ว่ะ
แต่บุ๋มตัวเล็กกว่าจริง
ของพี่บุ๋มดูตัวเล็กอะ
นี่มันสนุกอ่ะ
สนุก ก็กินข้าวเสร็จค่อยมาใหม่
ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วอีกไหนก็ใหม่
แต่พี่บุ๋มหายไม่สบายเลยนะพี่พีท
พี่ทำตาเขียวอ่ะเป็นไร ผู้ชายทำตาเขียว ใช่ เราเราไม่เป็นพ่อไมโครเวฟนะ
ข้าวจริงเหรอ ไม่หิว
เอาไม่ทันแล้วเสียใจ
ได้เป็นถุง
อยากได้ secret ยังไม่ได้เลย
นี่ตัว secret ก็มี น่ารักนะ
นี่ดูนี่ นี่ดู
แล้วฟ้องเจ้าของร้าน พี่หมูบอกว่าคนสวยหายไวๆค่ะ
แม่กระเป๋าหนัก
โอ๊ย
อ้าว นี่จุ๋มบอกว่าเขาเดินไปเขาไม่รู้กระเป๋าเขาหายไปแล้ว
จะหายได้ไงก็ฝากไว้เป็นไร
เอาเหรอ
จุ๋มเป็นวัณโรคอ่ะจุ๋มไอไม่หยุดเลย
ไม่จริง
จุ๋มเป็นวัณโรค
แต่ คุณมึงจะไม่ถึงกับเออลงทะเล
จุ๋มเป็นวัณโรค
พี่ฝากว่าหาไปไหนอะ
โอ๊ย
เย็น
น่ารักอ่ะ
อันนี้ของคิวใคร
เออเหมือนเด็กไอ้นี่ปะเหมือนเด็กมหาลัยปะ เด็กมหาลัยมาพอดรักกันหลังเลิกเรียน อุ้ยน่านวดจังเลย ของคิวน่ารัก
ไหนอะ
อยากกินนมอุ้ยอยากกินมนนมสดเดี๋ยวออกอุ้ยแต่เขาปิดสามทุ่มนะ ซื้อกลับบ้านไปก่อนดีกว่า ไปปะกินซื้อปะมนนมสด
จูบน่ารักมาก
ซื้อนมชมพู
อะไรนะ น่ารักแล้ว แต่คุณได้น้อยหมดน้อยกว่าพี่นะ
นาเซ็ก
ยังเก่งบินเลยแหละ
อ๋อไม่ได้ให้ค่ะ
ของหนูน่ารักสุด
เป็นคิวนะดูไอคิวนะ
ขี้เหร่สุด
น่ารักสุด
ไหน
อาร์ลี่
น่ารักตาเหมือนพี่แพรเลยแต่งตัวดู ใส่ใหม่
ให้พี่แพรดีกว่า
โดนั่นดักเหรอ น้องมงกุฎสามร้อยอันนี้เป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ไปไหนอะ พี่พี่ไปไหนอะ
อุ้ย นี่ไปจองคิวไง
น้องน้องไม่มีเลือดอ่ะ
น้องตีพ่อตีแม่ด้วยมือใหญ่มากดูดิ แต่หนูว่าโดนัทนักน่ารักสุด
คิวจะเอาแล้วนักปะล่ะ
ไม่ให้บอกของหนูไปเลย
เอาเหรอ นี่ไม่
ไม่แต่ชอบตัวนี้
อันนี้อันนี้บอกกัน
ใช่เพราะเป็นสายลุง
ยังยัง อันนี้
หกคิวอะคะ
เพราะมันอร่อยไง
เราไปนั่งมนนมสดรอกัน หนูจะไปซื้อด้วย
หนูนั่งนี่แหละ
เอา พี่พีเขาจะไปนั่งมนเขาบอกว่าเราไปนั่งมนเขาให้ไปนั่งมนนมสด
เดี๋ยวเขาเรียกคิว
เดี๋ยวหนูคอยมาเช็คให้
ฉันไม่กิน งั้นหนูก็ไปเล่นเกมเล่นได้อีกห้าร้อย ใช่ปะ
แล้วมารีกูไม่ลองจุงหล่อนกูน ใช่แถวบรรทัดทองค่ะ
งั้นพี่พีก็ไปนั่งนู่นเลย
ก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไปซื้อมนต์นมสดก่อนเดี๋ยวปิด ปิดสามทุ่มอ่ะ อยากกินอ่ะ เอาไงอ่ะ ไม่มีใครกินเลย คือพี่พีทไม่ได้อยากกินใช่ไหม
อ๋องั้นคนธรรมดา
ตัวที่คิวถือคือพี่แพรจริงๆบอกแล้วดีนะวันนี้ยังไม่แวะสระผมไม่งั้นหัวเหม็นอีก
อ๋อหม่าล่า แล้วก็ ไปด้านบน
ก็เดินไปซื้อก่อนไม่กินละ ลวนอูนมารู้แอ สุดเหมือนซันตาคลอสเลยอ่ะ อ๋อ อ๋อ ชันมาก เออ อ๋อ อ๋อ ชันมากเจ๊
เอ๊ะไปฝั่งนี้อย่าไปนั่งใกล้คิว
ฉันฉันก็ไม่นั่งใกล้พี่พีค่ะ เดี๋ยวคนในไลฟ์บอกว่าให้ระวังเบอร์สอง อุ้ยขอบคุณค่ะ
ท่านท่านค่ะ สี่ค่ะ
พี่เก่งต้องอยากเล่นมากแน่เลยอ่ะ
เสียนไม่ไหวแล้ว
จริงๆพี่เก่ง
สั่นนะตอนเนี้ย
พี่เก่งต้องอิจฉามากๆวันเนี้ย ตอนตอนนี้
เองมันสั่นนะ
ตอนนี้ต้องไปกดตุ๊กตาหน้าโกดัง <laughs> ตู้รอบ ตอนนี้ต้องไปยืนกดตู้รอบอยู่แน่หรอ พรุ่งนี้ใช้ชีวิต feel นักศึกษาเนอะเขาบอกทุกคนพรุ่งนี้พี่ผมมีไลฟ์สดกับพี่พีนะไปดูกันด้วย
สแกนค่ะ
สองทุ่มล็อกเลยหลังจากที่
ก็หล่นออกไปตรงนู้นดิ
หลังจากที่ไม่หล่นหรอกนี่ไงให้น้องนั่งอย่างนี้ สแกนนะครับมันเป็นบุฟเฟ่
อ่ะคิวสแกน
หลุมจิ๋มหลุมจิ๋มสไลด์แอปเป็นยังสรุปอะ
เป็นแล้วเรียบร้อยแล้ว
คือเพิ่งเคยเป็นเหรอ จุ๋ม
คุณไม่เคย
จุ๋มจะใช้ iPhone สิบหก อยู่แล้วนะ คิวหิวยังอะไรที่ไหนคะคิวในพรุ่งนี้ใน TikTok
คิวอาร์ คิวสแกน
Decorate วันนี้นะคะ Decorate ของพี่พี
เครื่องดื่มคือยังไงนะ
ของบุ๋ม
เฮ้ยโซดาเหรอ โซดาใช่ไหม
มันมีคิว
อุ้ยดีโซดาดีกว่า
อะไรอะแม่
ก็อยู่ในคิว
อ๋อ
เอาออกไงอ่ะถ้าเราไม่เอาอ่ะ
เข้าที่ตะกร้าแม่เราก็ลง
อันนี้
พี่จุ๋มขอที่ตั้ง
อันนี้ใช่ไหม
ขอบคุณ หล่อละมุน ให้ดูแบบนั้นอะไรให้ดูอะไรอะไรเนี่ยมันของดูมาดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไอ้เกดไม่ดีงานเนี้ย
โอ้โหแป๊บนึงได้ไหมล่ะอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวไปพี่บุ๋มไลฟ์นะ
ไม่ได้นะ
น้ำจิ้มเราไปเอาเองป่ะ
ใช่ ตักเมื่อกี้ เดี๋ยว ดูไอคิวกับจุเดี๋ยวไปช่องพี่บุ๋มนะเพราะว่าพี่บุ๋มไม่ได้ไลฟ์สดเลยวันนี้ใช่ปะ วันนี้หนูสวยนะ เอาหน้ามาคู่กันสิ
นี่น่าส่งเลย
อุ้ยขอแคปหน่อย เป็น สวยค่ะ
ไหนคิวมาสแกนไหน
อะไรล่ะเจ๊
จุ่มคิวก็จุ่มยังสแกนไม่ได้เลย
เครื่องดื่ม refill หมูสันนอกหนึ่ง ไหนทำยังไง หมูสันนอกกดแล้วกดแล้วยังไงต่อพี่กดแล้วยังไงคะ ทำไมไม่เห็นได้เลย
อันนี้มันคืออะไรนะมัน
ไม่พบข้อมูลเอ้าอะไรอ่ะ
อาหารมันมีแค่นี้คิว
เอ้าสแกน
อันนี้เราต้องส่งไปทางไหนนะ
ให้ลูกค้าลองของแล้วก็สแกนใหม่นะ
มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
สวยมากมาก
ลูกค้าจะสั่งแล้วค่ะ
คือ อ่ะสมมติรายการอ๋ออันนี้มันคือรายการที่สั่งแล้วเหรอสั่งอาหารจุ่มแล้วต้องกดสั่งอาหาร
ขอได้กดใหม่
อ๋อ
พี่จุ๋มน้ำจิ้มอยู่ห้องข้างนอก
ฮะเดี๋ยวพี่ไปเอาได้ค่ะ
หมูสับชั้นหนึ่ง
ฉันเอาหมูสามชั้นมาแล้วนะ
จะเอามากี่จาน
หนึ่ง
ก็หนึ่งไง
กลัวกินไม่หมด
หมูสับชั้นหนึ่ง หมูสันคอหนึ่ง
หมูเด็ก
ปลาดอลลี่
เอาไส้เป็ด
สอง นี่ไส้เป็ดกินไม่เป็น อืม หมูสันนอกคืออะไร
ตอนนี้คนออกมา
เจ๊บุ๋มหมู
หมูสันเลือดเลยเนาะ
เจ๊บุ๋มหมูสันนอกคืออะไร
หมูที่อยู่ด้านนอก
อ๋อขอถามพี่ๆหน่อยครับว่าโรงพยาบาลเชียงรายน้ำท่วมไหม
ท่วมค่ะ
อ๋อแม่สายท่วมแล้ว เศร้าอ่ะ อร่อยปะ ผัก
เกี่ยว
เต้าหู้ปลาหนึ่ง เส้นมันเทศหนึ่ง
พี่จุ๋มเอาน้ำจิ้มดิเพราะน้ำจิ้ม
ได้ค่ะ
หัวไชเท้าหนึ่ง
ที่อ่ะเขาจะ
ฮะ
นิดหน่อยก็อร่อยแล้ว
ได้
ไม่มีวากาเมะหน่อยอ่ะ
ลูกชิ้นเนื้อ
เห็ดเข็มทองหนึ่ง
พี่ใส่ลูกชิ้นเนื้อได้ไหม
ปูอัดหนึ่ง
คิ้วไม่กินอยู่แล้วเนาะ
ไม่กินเนื้อค่ะ โอ้ยทำไมไม่มีวากาเมะอ่ะ หนาวเนอะพี่พีทจริงๆทำไมมันหนาวได้ขนาดนั้นนะ
ต้องให้มันไม่ไอเนี่ย ต้องให้มันไม่หมุนนะ เดี๋ยวลอง
ของทอดเฟรนช์ฟรายหนึ่ง
ถ้า
กินเล่นหนูกดเฟรนช์ฟรายนะพี่จุ๋ม
หืม ได้ค่ะ พี่ลองสามอย่าง
ไม่มีผักไม่มีผักอีทอีทเลยอ่ะ
สั่งอาหาร สามรายการ
หิวเลยค่ะเชิญพี่หมูด้วยนะพี่หมูพี่เดี๋ยวจะไปไลฟ์ช่องพี่บุ๋มนะไปตักน้ำจิ้มก่อน เจอกันนะคะ